สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับผม บ่าวดาพาเลาะทุ่งคือเก่าครับ มื้อนี้ก็พามาหายามกับดักหนูครับ พามายามกับดักหนูพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกตอนใส่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ไอ้มา มันค่ำพี่น้อง ผมก็เลยมาอันนั้น เอา เว้าหลายก็ยายห่างครับผม ยืนอยู่ข้างๆ หม่องใส่หลังแรกเลย เบิ่งสิหมานบ่ครับมื้อนี้ครับผม นี่หลังแรก นี่ โอ้ หลังแรกก็โดนเลยพี่น้อง นี่ อยู่ปากท่อพอดีครับ เป็นหนูท้องขาวพี่น้อง นี่
หนู
ครับ
ใช่ไหม
เพิ่งจะมาถึงครับ
อ๋อ ดักกลางวันเลยเหรอ
ฮะ
ดักกลางวันเลยเหรอ
ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ เพิ่งจะมาละ
แจ๋วเลย
<laughs> อ่ะ แต้มแรกมาแล้วครับผม ไป แถวๆ พุ้นแล้วครับผม ดักไปครับ โอ้ นี่เด้อครับ ใส่ใบไม้นี่ เป็นแปลน คะน้าเป็นแปลนนะครับผม คันนี้ แล้วก็ในป่าพู้นนะ ในป่าพู้น อาจจะมีตัวใหญ่ครับผม เพราะว่าฮอยมันเป็นฮอยใหญ่ๆ แล้วก็มุมพู้นน่ะ ฝั่งทางพู้นอีก 10 กว่าหลังครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ เดี๋ยวจะพาเบิ่งนี่ก่อนครับผม คันนี้ก่อน เพราะว่าเขาเจ้ามาไฮ่มานาหลายครับ เมื่อกี้นี่ก็เขาเจ้าก็มาทัก เบิ่งหลังแรกเลยครับผม เอ้า ดีดบ่ บ่ดีด บ่ดีด บ่ผ่านพร้อมพี่น้อง หลังที่สอง เออ หลังนี้ดีด ดีด ดีด หลังนี้ดีด เบิ่ง เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ แต้มที่สองมาแล้ว ฮะ เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวพ่อเก็บ เดี๋ยวดูอีกก่อน ดีดเลยพี่น้อง เบิ่งทางเพิ่นข้ามทางออดหลอดมานี่ ฟืบมานี่ เรียบร้อย ใส่ไว้นี่ ดักไว้นี่ อ่าฮะ สองแต้มแล้วพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ หมานอยู่ คืออยู่ครับมื้อเนี่ย โอ้ หลังนั้นดีดคือเป็นจังซั่นพี่น้อง โอ้ ขาดเด้เนี่ย โอ้ แม่นอีหลี โอ้ ดีดบ่ถืก ดีดแล้วหลุด หลังนี่หลุด นึกว่ามันขาด เลี้ยวไปไกล ไปกันต่อเรื่อยๆ พี่น้อง ดงหนูน้อยเด้หม่องนี้ แล้วนี่ก็ดีด เอาบ่ถืกอีกแล้ว ดีดบ่ถืก ดีดจังไดดีดบ่ถืกมา มื้อนี้มีลูกมือมานำเด้อพี่น้อง ลูกชายหล่ามานำ <laughs> ตึบ โอ้ เอาเบิ่ง กับดัก ผมดักไว้นี่อันหนึ่ง ใส่บักหอย เอ้า บ่ดีด บ่มีหนูมาใกล้เลย อยู่ซื่อๆ อยู่ ต้องห้อยกัดหญ้ามุนอุ้ยปุ้ยมันได้พี่น้อง ไปกันต่อพี่น้อง ดักไว้หลายๆ อย่าง อ้าว นี่ โอ้ มันโดนอยู่พี่ปะไดอะ เพีย มาเข้ามากินบักหอยเพีย ว่าได้ว่า ดัก ลืมบอกพี่น้องไป ผมดัก ทั้งบักหอย ทั้งบ่วงดีดกับไอ้ กับเหล็กนี่ กับโมดิฟายนี่ ผมใส่ไอ้ เป็นบักหอยเชอรี่แล้วพี่น้อง เสร็จเบิดเลยหอย สุดยอด <laughs> ยอด สุดยอด ครับพี่น้อง โอ้ เบื้องหลังนี่ด้วยพี่น้อง พูดนะ ผมใส่ไว้ในเพีย เพียบักหอยยังอยู่ ดีดออกมาพี่แม่ มันอีหยังออกมากิ สิกัดกินมันนอนนอนน่ะ หรือว่ามันดิ้นออกมาตายได้ เพราะมันถืกบ่จัง โอ้ มันถืกบ่จัง ถืกขานะ ถืกสองขานะฮะ โอ้ มดก็ขึ้น อ๋อ เดี๋ยว แต่ว่าบ่วงดีดบ่ดีดพี่น้อง เลี้ยวไปบ่ดีด ยังอยู่คือเก่าบ่หั่น มาเข้าบักหอยเบิด บ้า แน่นอนอยู่ครับบักหอยน่ะ ครับ <laughs> หมายในป่ายูคามีสามอัน ผมเห็นมันกัด ย่างเข้ามาแล้วเห็นมันมีฮอยกัดหญ้า ผมก็ได้ลองมาใส่ลองเบิ่งพี่น้อง มันสิได้ผลบ่ หลังแรกบ่มี อยู่ซื่อๆ เบิ่งฮอยมันกัดหญ้าไหมพี่น้อง ผมก็เลยมาใส่ลองเบิ่ง มันสิมีโตบ่เนี่ย เงียบนี่พี่น้อง หลังที่สองว่างเลย ซื่อๆ อยู่เว้ย คือบ่มีหนูมา ฮอยกัด ฮอยหยังมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้องพุ่น ก็ผมที่เขามาใส่เนี่ย มันขึ้นเหนือกัดนะ เอ๊ะ จังใดวะ จังได๋น้อ หลังนี้กัน หลังที่สามในป่านี่ เกือกใหญ่อยู่นี่บ่ ใส่ละ โอ้ บ่มีหนูมากินหอยเลยครับ พุ้นน่ะ เมื่อคืนนี่ก็มานั่งกัด เนี่ย กัดเมื่อคืนนี่เลยนะครับเนี่ย พุ้นน่ะ เฮ้ย บ่กินหอยว่ะ อยู่คือเก่าอยู่ เอ้า บ่เป็นหยังครับผม เบิ่งข้างนอกกัน พี่น้อง เบิ่งในดอนนี่นะครับผม ผมว่ามันมี เป็นแต่มีหนูใหญ่อยู่ เดี๋ยวเบิ่งทางเบิ่งหยังมันคือจังหนูใหญ่นี่แหม มีหูใหญ่ ก็เลยลองใส่อันนี้ ใส่ตะกับดักโมดิฟายนะครับพี่น้อง เบิ่งมันสิได้ผลบ่ได้ผล ใส่ไป ดง แต่สมัยเพิ่นว่า เพิ่นเกี่ยวข้าวว่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นหนูพุกใหญ่แล่นเข้ามาในนี่หลายอยู่ว่าซั่นว่า ก็เลยลองใส่มันก่อนนะว่า มึงดิ มันสิได้ผลบ่ มีหนูพุกใหญ่คือเพิ่นว่าบ่ เบิ่งหลังนี่ ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง บ่เห็นหยังมากินเลย อยู่คือเก่า โอ้ หลังเมื่อกี้ถืกนกไก่นาพี่น้อง ผมบ่ได้ถ่ายดอก มันบ่ นี่ หลังนี้ถืกอยู่นะครับ หลังนี้ถืกอยู่นี่ สายป่าผมก็นึกว่าดงหนูใหญ่ว่าซั่น มันเป็นไงล่ะ ความแขนนี่ครับ <laughs> แขนยัง เมื่อกี้ถืกนกไก่นา ดังอยู่ในหั้นนะครับ ถืกนกไก่นา บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องมัน อันนี้ นี่ โอ้ เอา ตื่มกันพี่น้อง คักคือกัน นี่แหละกระดูกกรอบ เข้าไปดงมาหันว่ามันจะมีหนูพุกพี่น้องเอ้ย มีนกไก่นามาถืกเสย ได้หนูน้อยตัวหนึ่ง มาเบิ่งข้างคะน้าเขาคือเก่านะครับพี่น้อง บ่วงดีดหม่องนี้ บ่วงดีดจักหลัง สามหลัง บ่วงดีดหม่องนี้สามหลัง เบิ่งอันนี้เป็นไง ได้ผลมากน้อยแค่ไหน ไปดูเบิ่งกันครับผม เอา คือจังอยู่ซื่อๆ เนี่ย อยู่ซื่อๆ ไหม หลังนี้ก็บ่ดีด หลังนี้ก็บ่ดีดพี่น้อง บ่วงยังกลมดิ่งคือเก่าอยู่ เบิ่งหลังนั่น เอา หลังนี้ก็บ่ดีด บ่วงกลมดิ่งมันบ่ออกบ่หนู
มันดีดมือ มันดีดมือหนูเฉยเลย
ห้อยมันออกมากัดหญ้าอยู่ <laughs> สร้างว่าแต่ก็บ่ผ่านบ่วง ตามหลังนี่เงียบกริบเลยพี่น้องฮะ ไปครับพี่น้อง10 กว่าหลังนี่แหละอยู่หมองเนี่ย ไปถึงไปโอ้หลังแรกเอาเลยตัวนี้ นี่ อันนี้ตัวไข่เนี่ยพี่น้อง หอยอ่อนต้วน นี่
นั่ง นั่ง
นี่
โอ้นั่ง
ตัวไข่แน่อยู่พี่น้อง นี่ละ อ่ะ ถือไปก่อน หลังที่สองเว้งได้
เขาไม่เอาใส่เหรอ
โอ้หลังอันนี้ห้อยพานไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ถือ หลังนี้ก็บ่ถือโอ้พูหลังไกลๆพุ่นดีดเลยพี่น้อง
นี่ดู
เอาหลังนี้ก็ถือโดนนี่ โดนนี่หลังพุ่นก็ดีดพี่น้องพุ่นผมแนมเห็นหลังพุ่นดีด
โดนโดน
เอาวางไว้นี่ก่อน นี่ อันนี้โดนพี่น้องโอ้บ้านนี้ตายอยู่ตัวนี้นี่ นี่บ้านนี้ตายอยู่ครับอ่ะขออนุญาตจัดการครับผม พี่น้องหลังนั้น เดี๋ยวเห็นมันดีดยังอยู่ปะ
ไม่ตอบเลย
อยู่โอ้ยมันตัวน้อยครับแก โอ้ย หูสีกไปแล้ว ตัวน้อยทักตัวน้อยแน่พี่น้องเอ้ย ทางเปลี่ยนเตอเปลี่ยนเติน เอาโอ้ย อีได้นับแต้มตัวมันนั่นคักปะนี่บาดเจ็บคักปะนี่ ปล่อยที่บ่ได้แล้วครับ อ่ะพูด ข้างหน้าผลมีอีก พี่น้อง มีดีดแน่บ่ดีดแน่เดี๋ยวไปเห็นดีดอยู่ไกลๆพุ่น ดีด เพิ่นนี่บ่ดีดเพิ่นนี่ซื่อๆอยู่บ่ผ่านเลย บ่มาไกลเลย
มันก็ไม่ดี ไม่ดี
อันนี้ก็บ่ดีด
มันก็ไม่ดี
โอ้ห้อยขุดหูใหม่ๆคือบ่
พอดี
ห้อยขุดหูใหม่ๆพุ่น
โหโอ้โห
พุ่นน่ะ ดินไม้ดำจึมๆแต่ว่าหังบ่ออกมาหูนี่ บ่ดีด โอ้ เพิ่นนี่ก็เป็นแต่ พี่น้องเบิ่ง ผมว่ามันทางด่วนเพิ่นเนี่ยออกเพิ่นออกมานี่ ออกมานี่ คือบ่ออกบ่เนี่ยมื้อเนี่ยเพิ่น ใส่ดักไว้นี่นึกว่าสิบ่รอด มิดอิ่มซิม หลังฟังนี่ดีดแต่ว่าห่างกัน ดีดทางบ่อยู่พี่น้องดีดบ่ถึก นี่ ดีดบ่ถึก
อันนั้นดีดไม่ถึงเหมือนกัน
เอออันนั้นก็ดีดบ่ถึกเอ้าคือแปลกเถอะวะ โอ้ ดีดบ่ถึกหลังฟังตรงขามบ่ดีด โอ้นั่น เพิ่นนี่ดีดบ่ถึก เอาอันนั้นที่เป็นหลังสุดท้าย
ใช่
หลังสุดท้ายบ่มีหยังพี่น้อง อ่ะไปสรุปผลงานกันครับผมเบิดแล้ว เบิดแล้วสรุปผลงานกันข้างนอกครับผม สรุป ผลงานกันพี่น้อง นี่แหละครับผมนี่ บ่วงดีด30อัน แล้วก็ ไอ้กับโมดิฟายอีก20อันเป็น50กับโมดิฟายใส่เหยื่อบักหอยเชอรี่แล้วพี่น้อง ใส่เหยื่อบักหอยเชอรี่ ผมว่ามันที่นั่น ตอนแรกว่าใส่แบบนี้นะครับมันมีคนใส่อยู่ผมก็เลยบ่ได้ใส่ มองคิดว่ามันที่กินหอยเชอรี่ดีๆเนี่ย ก็เลยได้ไปใส่ ช่วงพูนมันก็เลยบ่ค่อย นั่นปานใดนึกว่าสิมีหนูใหญ่พี่น้องผัดบ่มี บ่เป็นหยังหรอกครับนี่ก็ถือว่า แล้วแรงแล้วง่ายอยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมเนี่ย ครับผมไม่ได้หาไปขายไม่ได้หาไปหยังเนาะเอาหาไปอยู่ไปกินพี่น้องเออ ครับเอานับ แต้มตัวนี้ตัวไข่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ตัวที่เก้าแวบๆ <laughs> ตัวที่เก้าเพิ่น ขาดมาจังใดมากินบักหอยบ่มันก็ถึกครับผม ก็เลยบ่ได้ทายดอก <laughs> มันบ่แม่นนั่นผมมาหา หนูนะครับก็เลย มันถึกแล้วก็จักสิเฮ็ดจังใดก็ต้องเอากลับบ้านครับผมมันตายแล้ว อ่ะ ครับผม ครับผม ก็ วันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับผม ได้ หนูเมื่อไปกินบ้าน8 ตัว แต่นี่เพิ่นนี่ถือดีอยู่พี่น้องเนี่ย ถือดีกับดักโมดิฟายนี่ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับเนี่ย จากโมดิฟายผมใส่ตัวน้อยแล้วมาใส่มือนี่ ว่าแถวนี้หนูมันบ่มีหนูใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมีแต่หนูเบิ่งทางเบิ่งหยังแล้วมีแต่หนูน้อยหนูคั่วหนูทองขาว หนูนะเพิ่นนี่แหละ ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้องพอได้อยู่ได้กินพอแล้วแรงแล้วง่ายพี่น้อง ครับผม เข้ามาเบิ่งเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ที่ได้หาเลาะทงเลาะทาไปเรื่อยๆนะครับผม ว่าที่ได้หยังต่อไปอีกมื้อนี้ ครับผมมื้อนี้ก็ที่ได้อำลาพระจากครับผมที่ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ